สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะต้มนะคะทำก๋วยจั๊บญวนนะคะ นี้ก็เอาน้ำมันใส่กระทะก่อนนะคะ ตั้งกระทะแล้วค่ะ เราก็เทน้ำมันใส่นะคะ เราก็เอากระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมๆค่ะ แล้วก็เอาหมูลงไปผัดนะคะ เอาหมูสับลงไปผัดค่ะ เราก็ตักหมูสับขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ หมูนะคะ อันนี้เป็นซี่โครงหมูอ่อนค่ะเจ๊พรก็เอาไปต้มน้ำแล้ว เอามาใส่ต้มค่ะ ก๋วยจั๊บญวนเราก็จะใส่ซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็หมูสับแล้วก็หมูยอค่ะ น้ำนี่สามารถที่จะเติมลงไปได้นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำสะอาด แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำซุปใส่อีกหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำไปนะคะ หนึ่งช้อนชาพอ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราก็ปรุงแล้วก็ชิมนะคะ เอาน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาใส่ไปค่ะ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชา เราก็ชิมดูค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง แล้วก็ใส่หมูยอนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับที่เราผัดเอาไว้ค่ะลงไป แล้วเดี๋ยวก็รอเดือดนะคะ เราก็จะใส่เส้น ก๋วยจั๊บญวนลงไปค่ะ แล้วก็ชิมน้ำหน่อยนะคะ ต้มนี่แหละค่ะ เราก็ชิมใหม่นะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ เราก็เอาไส้ก๋วยจั๊บญวนนะคะ เอามาขยี้ เอามา เอ่อ สงสงนะคะ ให้แป้งออกก่อน ก็ใส่ลงไปค่ะ ใครจะไปลวกต่างหากก็ได้นะคะ แต่ว่าย่าพรทำใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ ตักขึ้นไปค่ะ รับประทานได้ ก็รอให้เส้นสุกก่อนนะคะ ต้มสักพักหนึ่ง เราก็ต้มนะคะ ทำก๋วยจั๊บญวนแบบบ้านๆ ไม่ได้แบบที่เขาขายนะคะ แบบเราทำกินเองค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ใส่เส้นลงไปต้มเลย เอาน้ำเติมลงไปไหนนะคะ ข้นมากๆเลย แล้วก็เอาต้นหอมผักชีโรยไปนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาค่ะ ใส่ชามได้เลย แล้วก็ต้นหอมผักชีโรยหน่อย แล้วก็โรยพริกไทยค่ะ นี่ค่ะ ก๋วยจั๊บญวนของย่าพรนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามและชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ